รีวิวกิจกรรมกัน กิจกรรมใหม่ของเกม ฟรีฟาย นั่นแหละค่ะทุกคน เสียงอาจจะเบานิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ กิจกรรมแรกนะคะก็คือ กลับมาครั้งสุดท้ายของซินซึ อันนี้นะคะก็คือให้เราสุ่มของดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละทุกคน แต่ตัวแทนในครั้งนี้ก็คือซินนิซึก็คือมีท่าแล้วก็มีชุดค่ะ อันต่อมาคือปาฏิหาริย์รักจิ้งจอกขาวค่ะ อันนี้การันตีหนึ่ง skin ทุก ร้อยห้าสิบ รอบ เสื้อผ้าก็คือมีหลายตัวมากเลยนะทุกคนดู นี่ผู้หญิงผู้ชายก็คือน่ารักสดใสเวอร์วัง อันต่อมาคือซองควงหิมะนะคะ กลับมาอีกแล้ว ระยะบวกสองนะคะ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่บวกหนึ่ง ความเร็ว reload หนึ่ง ลบลบ คู่หูนะคะทุกคน ถนนนี้พวกพี่คอง อันนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกแล้วแหละทุกคน ยี่สิบหก กรกฎาคม อันนี้คือความรักก็เหมือนสับปะรดทั้งมีทั้งหวานมีทั้งเปรี้ยว อันนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ กล่องสุ่มค่ะ อันต่อมานะคะก็คือเติมถึงขั้น อันนี้ก็คือยังเป็นอันเดิม ส่วนกิจกรรมสุ่มของนะคะทุกคน กิจกรรมต่างๆนะคะ ก็มีสะสมโทเค็นรับชุดหนุ่มนักเบสบอล เล่นจบได้รางวัลทุกเกม รวบรวมไอเทมรับสาวนักเตะ กระต่ายกับเต่าเลือกใครดีแข่งครั้งนี้ ตัวไหนที่เข้าเส้นชัย เล่นสีสีไม่ต้องกลัวแรงลด พร้อมลุยหรือยัง เล่นเกมรับเซต นักเตะทำ damage รับฟรี โอเคค่ะ ทุกคนก็จะประประมาณนี้นะคะ แต่ทุกคนเราขอทำได้ดิ คือตอนนี้คะแนนความดีเราไม่ถึง เก้าสิบห้า คือเราเล่นไปแล้ว เราเล่นไปประมาณสิบกว่าตาแล้วนี่ ก็คือมันไม่เพิ่มให้เราเลย เขาบอกว่าเรายืนนิ่ง ยืนนิ่งอะไรอะทุกคน เราไม่ได้ยืนนิ่งอะไรนะ เราก็เล่นปกติ เนี่ยยืนนิ่งอะไร ดิยืนนิ่งอะ ดูดิแล้วอันนี้มันคือลดลงเรื่อยๆ คือมันยืนนิ่งอะไร ใครเคยเป็นนะคะ มันบั๊กหรืออะไร เพราะว่าเมื่อวานมันก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย